เนี่ยที่นี่มีตัวมือไหมคะ
ฝูงเรือ
เนี่ยตัวมือ ใหญ่มาก เนี่ยที่นี่มีตัวมือไหมคะ
ฝูงเรือ
เนี่ยตัวมือ
ใช้
ตัวมือ
ตัวมือ เนี่ย
ตัวมือ
ตัวมือไม่เข้า
Yes ตัวปลาตัวมือ
ตกมือ
ใช่หนูอยากเอาตัวมือใช่
ไปอยู่มาก
สองคน อ่ะหนูหนึ่งคนตัวได้ไหมอันนี้หนูเพื่อนไม่ตัว
เพื่อนไม่ไปไปไหมถ้าไป
เอาไปเอาไปไม่ตัวเอาใจได้ใช่ไหม 对กันไป เพื่อนไม่ตัวมือ เอาใจเงินไหมคะเอาใจใช่ไหมโอเคโอเคหนึ่งคน6เลยค่ะโอเค กี่โมงอ่ะ5:40 5:40มาที่นี่ไปคุยใช่ไหมคะ ว้าววันนี้พระอาทิตย์ตกสวยมากตอนนี้จะไปเจาะมือ ไม่เข้าใจ
วันนี้นะต้องขึ้นมาสามรอบสามรอบม้วนขึ้นมานะแล้วเราก็จับมืออันนี้เอาอันนี้นะกระตุก เรื่อยๆนะถ้ามือเกาะปุ๊บ
ไม่มีอาหารอ่ะ
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เหรอ
ถ้าใส่มันจะไม่เกาะเลย
อ๋อ
นะ
มันได้เหรอใหญ่ไหมคะใหญ่คะ ว้าใหญ่มาก ใหญ่มาก ดีมาก สู้ๆนะ ดีมากว้าใส่ อันนี้กัดไหมคะ กัดไหม
แต่มันจะ
อ๋อกัดไหมคะ ว้าใส่ใหญ่มากว้าใหญ่มากใหญ่มาก
เราเห็นแน่นอน
ว้า ว้ากัดไหมคะไม่กัดเหรอ อ๋อกัดใช่ไหมตรงที่กัดใช่ไหม ปลาตัวนี้ใช่ไหมคะเออ
น้อยก่อนน้อย
ว้า
ไม่ต้องกลัวเนี่ย
ว้า
ตา
ตา
โอ้ย เร็ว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 โอ้ยใหญ่กว่าเต่าอีก
ตัว
โอ้
ใหญ่มาก
โอ้ย
เห็นไหมคะ
ว้าวเยอะมาก ว้าวเยอะมาก ว้าว
<laughs>
อ่าตัวขึ้นมาไม่ได้ ใหญ่มากใหญ่มาก
เปียกไหม
อ่ะเปียกเปียก
เปียกไหมเปียก
เปียกเปียก อยู่วัน
ตัวเปียกไหมตัวเปียก
อ๋อเปียกแล้วเปียกแล้ว ตัวใหญ่มาก
ขอโทษจ้า
อาหารที่หมดแล้วเลย ตัวหมดไม่ได้อ่ะ
อะไร
ดีมาก
โอ้
มาใช่พี่ค่ะทั้งหมด
ทำหมึกทำหมึก
ใช่ อร่อยไหมคะ กินได้หรอ
โอเคเลย ทานดู
กินได้หรอ
ได้
ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ก่อนที่กิน ร้อนหวานไหม หวานไหม
ไม่หวานดีดีมาก
แข็งไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
แข็งไหม
ได้ค่ะ อันนี้ กินดิบไม่มีกลิ่นข้าวใช่
ไม่ขาว
ไม่ขาวใช่ ไม่ใช่หนูสอหนูสอไม่ได้ อร่อยมากแต่น้ำจิ้มอร่อยมาก